นะคะ ค่ะ ยายด่วนว่าสิมาเก็บผักพายพี่น้อง เนาะเก็บผักพายไปกินกับอันขนมจีนกับพี่น้องมื้อ นี่ค่ะพี่น้องนี่ ผักพายจ้ะพี่น้อง บ่เคยได้อัน ขายาเขาจักเทียได้พี่น้องผักนี่กินได้ค่ะพี่น้องที่เห็นเราเฟื่อยขึ้นมานี่ นะ เดี๋ยวยายได้ด่วนจะสิเอาอันผักพายเนาะค่ะพี่น้องเนาะยายเก็บผักแวนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ ย้อนเราก็จะเฟื่อยมากมากเป็นคนที่มักผักแวน นะ มักผักแวนนี่ค่ะพี่น้องนี่หากเราฟูขึ้นนะคะพี่น้องเนาะอันนี้เราฟูขึ้น ผักแวนกะงามอยู่ที่พี่น้อง ยายด่วนเก็บผักแวนกันที่พี่น้องเด้อ เนาะค่ะ นี่ นี่ค่ะนี่แหละค่ะผักพาย นี่แหละค่ะ สายยายด่วนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องโอ้ยโอ้ยยายด่วนเตะใหม่พี่น้องจ้ะ โอเค นี่ค่ะอันนี้ก็ นี่ค่ะปลอดสารค่ะพี่น้องปลอดสารเพราะว่ายายด่วนบ่ เคยได้อันนี้จักเทียค่ะ พี่น้อง งามอยู่พี่น้อง เหลือบ่หลายตะกี้เต็มสาได้พี่น้อง อันน้ำมันเลิกพี่น้องจ๋าลูกเลิกบ่ได้ดอก เอ้าพี่น้องเอ้า เห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ ยายด่วนเอาผักพายก็ได้พี่น้องเด้อ เอ้านี่ นี่พี่น้อง นี่ค่ะ เสียงป่าบ่พี่น้องจุ้มจุ้มอยู่ ปวดทั้งผลกระห้ามพี่น้อง เดี๋ยวยายได้ด่วนจะสิเอาอันผักพายเนาะค่ะพี่น้องเนาะยายเก็บผักแวนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ ย้อนเราก็จะเฟื่อยมากนี่แหละค่ะ สายยายด่วนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องโอ้ยโอ้ยยายด่วนเตะใหม่พี่น้องจ้ะ โอเคค่ะเอามาปลูกแต่โดนๆพุ่นค่ะพี่น้องตั้งแต่ อันพ่อแม่เพิ่นเอามาปลูกพี่น้องตั้งแต่พ่อแม่เพิ่น ขุดสาแม่ดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนทินฐานค่ะพี่น้อง ยายด่วนกับพามาลงมาเลาะ หัวทงหน้ายายด่วนค่ะพี่น้อง สุดปลายหน้าของยาย อันน้ำมันเลิกพี่น้องจ๋าลูกเลิกบ่ได้ดอก เอ้าพี่น้องเอ้า นี่จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องจ้ะ นี่นะ หากินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หากินตามไอ้วิถีบ้านเฮาเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ บัวนี่ ผักพาย อุ้ย งามบ่พี่น้องเนาะ งามบ่ค่ะ นี่ค่ะ ผักพาย ฮากเราฟูเนาะพี่น้อง นี่ น้ำบ่เราฟูขึ้นมานี่ เราแก่ อันนี้คือผักแวนเราแต่แก่พี่น้อง เดี๋ยวยายจะไปเก็บ ยายด่วนไปเก็บผักพาย ขอบคุณที่รับชมยายด่วนเด้อ ขอบคุณเวลา นี่ค่ะเนาะ ก็บ่ได้ นี่แหละค่ะพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ ยายด่วนเก็บผักแวนกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งยายด่วนเก็บผักแวน ขอบคุณหลายๆค่ะ เสียงปลาบ่พี่น้อง จุ้มๆอยู่ ปวด ทางพุ้นก็งามพี่น้อง อ่ะ นี่ค่ะเนาะ ก็บ่ได้ นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็เป็น นี่มายายด่วนก็จะ นี่แหละค่ะ เอาไปกินกับอันนี้เนาะ เดี๋ยวยายด่วนสิเก็บเนาะ อันผักแวนก็มีอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ ผักแวนก็มีอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ ยายด่วนว่าสิมาเก็บผักพายพี่น้องเนาะ เก็บผักพายไปกินกับอันขนมจีนกับพี่น้อง มื้อนี้ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ ผักพายจ้ะพี่น้องเนาะ เก็บผักแวนไปกินก่อนพี่น้อง ยายด่วน พี่น้อง งามอยู่พี่น้อง เหลือบ่หลาย ตะกี้เต็มสาเด้พี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ มา เฮ้ค่ะ ชิบชิบชิบ บ่รู้ว่ามันเป็นนำอีหยัง ยายด่วนน่ะมักผักแวนมาแต่ใดเท่าใดเลยพี่น้อง เดี๋ยวยายด่วนสิลงไปเอาผักพายอยู่พี่น้อง เพราะว่ายายด่วนใส่อันนี้ นี่เรา นี่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้ค่ะ บัวนี่ ผักพาย อุ้ย งามบ่พี่น้องเนาะ งามบ่ค่ะ นี่ค่ะ ผักพาย นี่จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องจ้ะ นี่นะ หากินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หากินตามไอ้วิถีบ้านเฮาเนาะพี่น้อง มีด่วนค่ะ จะมีสระหนองน้ำอยู่หนองหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ บรรยากาศของสระน้ำในสวนนะคะ น้ำกับมีแน่ล่ะค่ะพี่น้องจ้ะ แต่ก่อนน้ำฮากเราฟูเนาะพี่น้อง นี่ น้ำบ่เราฟูขึ้นมานี่ เราแก่ อันนี้คือผักแวนเราแต่แก่พี่น้อง เดี๋ยวยายจะไปเก็บ ยายด่วนไปเก็บผักพาย ก็เป็น นี่มายายดวนก็จะ นี่จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องจ้านี่นะหากินเนาะค่ะพี่น้องเนาะหากินตาม ไอ้วิถีบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ ยายดวนเอาผักพายก็เด้อพี่น้องเด้อ นี่เอานี่ นี่พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะนี่แหละค่ะผักพาย บ่รู้ว่ามันเป็นน้ำอีหยัง ยายดวนน่ะมักผักแวนมาแต่ใดเท่าใดเลยพี่น้อง ยายดวนสิลงไปเอาผักพายอยู่พี่น้องเพราะว่ายายดวนใส่อันนี้นี่เรา บ่เคยได้อัน ขายาเขาจักเทียได้พี่น้องผักนี่กินได้ค่ะพี่น้องที่เราเฟื่อยขึ้นมา นี่ นะ นี่ ผักแวนกะงามอยู่ที่พี่น้อง ยายดวนเก็บผักแวนกันที่พี่น้องเด้อ เนาะค่ะ พี่น้อง งามอยู่พี่น้อง เหลือบ่หลายแต่กี้เต็มสาได้พี่น้อง บ่เคยได้อัน ขายาเขาจักเทียได้พี่น้องผักนี่กินได้ค่ะพี่น้องที่เราเฟื่อยขึ้นมา นี่ นะโอเคค่ะพี่น้องโอเคค่ะยายด่วนเก็บผักแวนกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งยายด่วนเก็บผัก แวนขอบคุณหลายๆค่ะ ผักแวนกะงามอยู่ที่พี่น้อง ยายด่วนเก็บผักแวนกันเด้อพี่น้องเด้อ เนาะค่ะค่ะพี่น้องโอเคค่ะยายด่วนเก็บผักแวนกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งยายด่วนเก็บผัก แวนขอบคุณหลายๆค่ะ นี่เนาะค่ะพี่น้องเอาดอกมันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ดอกผักพาย อุ้ยขาดพี่น้อง ขาดพี่น้อง นี่ค่ะหาอันนี้ก็ นี่ค่ะปลอดสารค่ะพี่น้องปลอดสารเพราะว่ายายด่วนบ่ เคยได้อันนี้จักเทียค่ะยายด่วนค่ะจะมีสระหนองน้ำอยู่หนองหนึ่งเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะบรรยากาศของสระน้ำยายด่วนนะคะน้ำกับนี่แน่ล่ะค่ะพี่น้องจ้าแต่ก่อนน้ำ นี่ค่ะพี่น้อง เพราะว่า อัน นี่ค่ะพี่น้อง เพราะว่า อันไม่ค่ะจ้าพี่น้องจ้า นี่ค่ะมีป่าอยู่ด้วยค่ะพี่น้องจ้านี่นะไม่ค่ะจ้าพี่น้องจ้า นี่ค่ะมีป่าอยู่ด้วยค่ะพี่น้องจ้านี่นะ นี่ค่ะพี่น้อง เพราะว่า อัน เนี่ยจ้ะพี่น้องเนาะ วันนี้ได้สองผักพี่น้อง ผักพายอุ้ย อ่ะ นี่ค่ะหาอันนี้ก็ นี่ค่ะปลอดสารค่ะพี่น้องปลอดสารเพราะว่ายายด่วนบ่ เคยได้อันนี้จักเทียค่ะยายด่วนค่ะ จะมีสระหนองน้ำอยู่หนองหนึ่งเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะ บรรยากาศของสระน้ำยายด่วนนะคะ น้ำกับนี่แน่ล่ะค่ะ พี่น้องจ้าแต่ก่อนน้ำ พี่น้อง งามอยู่พี่น้อง เหลือบ่หลายแต่กี้เต็มสาได้พี่น้อง เนาะ เก็บผักแวนไปกินก่อนพี่น้อง ยายด่วน นะคะ